จ้า มาฮอดหม้องสูง เอ่อบ่แม่นจุดชมวิวกะ สวยงามอยู่จ้าเพราะว่ายืนอยู่บนภูเขาเนาะจ้าหม้องนี้ ได้เบิ่งชมวิวไปรอบๆนำกันจ้า มาผู้เดียวจ้ามื้อนี้ บ่ได้อ่าให้เห็นชัดๆกะเซลฟี่ไปนำกันเนาะจ้าเบิ่งรอบวิว อ่างามๆสวยๆไปนำกันจ้ารอบๆ เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆจ้า พ้อหม้องเล่นน้ำแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ย่างลงไปไกลๆเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะ ลมแรงแล้ว หนาวหลายจ้าขี้มูกไหลมือเย็นหมดใส่ถุงมือแล้วจ้าเดี๋ยวย่างลงไปเบิ่งไกลๆนำกันเนาะจ้าเนาะ มาฮอดหม้องเล่นน้ำแล้วจ้าหม้องนั้น ตรงนั้นเนาะจ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งไปรอบๆนำกันจ้า งามหลายจ้าบรรยากาศแดดกำลังมาแต่ว่าช่วงบ่ายฝนสิตกแล้วจ้า เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันจ้า บ่กล้าย่างเข้าไปจ้าบ่รู้ว่า เพิ่นสิให้เข้าไปบ่เปิดบ่เพราะว่ายังบ่ทันได้เป็น เอ่อ ฤดู ให้คนมาเที่ยวก็บ่กล้าเข้าไปแต่ว่าพาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เบิ่งรอบๆไปนำกันงามๆ แดดมาอ่อนๆ ฝากพาพี่น้องมาเบิ่งจ้าก่อนฝนสิตกช่วงบ่ายนี่ฝนตกแน่นอนจ้าว่าซั่น ยายหวีพาย่างกลับบ้านก่อนเด้อจ้าแค่นี้ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ายายหวีเป็นห่วงเป็นกำลังใจให้จ้า สวัสดีจ้า ยายหวีพายางกลับบ้าน อ้อมมาอีกทางหนึ่ง บอกเลยจ้าว่าครั้งนี้ เป็นครั้งแรก ที่มา แต่ก็ไม่ผิดหวังเลยจ้า บ่ผิดหวังเลยจ้า เป็น วิวธรรมชาติที่สวยงามมากเลยจ้า มีภูเขาล้อมรอบ มีทะเลที่สวยงามให้เบิ่ง แล้วก็มองเห็นไกลๆพู้นทางคุณเป็นหมู่บ้าน ทางบ้านยายหวีละจ้า เป็นอีกมุมหนึ่ง ทะเลไกลๆบ้านด้วยจ้า มื้อนี้บ่ เสียเวลา ได้ทั้งทะเลได้เบิ่งทั้งภูเขาได้เบิ่งทั้งหมู่บ้านเต็มๆเลยจ้า งามหลายจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะจ้าเนาะ ฝนตกแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วจ้า ปลอดภัยจ้า ฝนตกค่ำเข้าบ้านก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า